สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้มาเจออะไรเอ มาเจอซอจีนค่ะสะใภ้สะใภ้จีน อะไรเอ <laughs> ชาวจีนทึ่งบอกแม่จีนทึ่งน้องออมน้องออมร้องเพลงนี้ได้ด้วยเหรอ คือเรื่องของเรื่องนะ น่าจะเก็บตกจากวันงานแพนทีนะคะที่พี่หลิงน้องออมไปออกงานคู่กัน แล้วน้องออมใครเห็นใครเห็นคลิปนี้บ้างอ่ะ เอก็เพิ่งมาเห็นนะ แต่เอคงจะเอาเสียงมาไม่ได้นะ คือน้องออมอ่ะ lip sync นะคะ ไม่รู้ถ่าย TikTok หรือเปล่านะ ใครเห็นบ้าง lip sync เพลงจีนที่กำลังเป็นไวรัลของคนจีน คือเป็นเพลงที่ทันสมัยของคนจีนเลยแหละ แล้วเขาก็เลยอึ้งกันอุ้ยน้องออมเจ๋งจริงๆ คือบอกแล้ว น้องออมเนี่ยหัวไว เขียนตัวอักษรจีนก็สวยแม่จีนชอบ บอกว่าลายเส้นนี่ยังแบบรู้เลยลมปราณน้องดีอ่ะแบบเขียนเขียนเหมาปี่อ่ะเขียนพู่กันอ่ะ เขียนแล้วแบบเส้นนิ่ง มั่นคง สไตล์สาวธาตุดิน เขาธาตุดินที่ไหนเอก็ไม่รู้อ่ะเอก็นับตามไทยน้องราศีพฤษภก็ถือว่าธาตุดินอ่ะ รักใครรักจริง รักใครก็หวังแต่งอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆเหมือนดินอ่ะ นะ ดินอ่ะ เข้าใจป่ะ นะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาขยี้กันว่าน้องร้องเพลงอะไรนะคะอ่ะ ก่อนอื่นเนาะ ก็ท่านไหนนะคะที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้ว สามารถช็อปผ่านช่อง A ได้เด้อ ก็ <coughs> ขอประทานอภัย ใครดูผ่านเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะคะ มันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอค่ะ มันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่ดูเวอร์ชันมือถือก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนี่แหละ ก็จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บ หลังจากนั้นก็เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันจะพาท่านว้าไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ก็คลิปนี้นะ คือน้องออมอ่ะร้องเพลง lip sync lip sync นะ เออ น่าจะถ่าย TikTok ป้า เอก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแฟนๆชาวจีนเขาก็ไป save มานะคะ เพลงที่น้องร้องคือเพลงอะไรเอ เพลงชื่อว่าเที่ยวโหลจี คือ คือเที่ยวโหลจีเนี่ยตอนแรก คือถ้าเที่ยวโหลอ่ะมันแปลว่าโดดตึก จีแปลว่าเครื่อง เครื่องโดดตึกเหรอเอ เอไปหามันให้แล้ว เอ ไอ เขาบอกว่าไอ้เที่ยวโหลจีมันคือเครื่องที่แบบคล้ายๆ มันก็ไม่เชิงบันจี้จัมนะคุณ มันบอกว่ามันบอกเป็นเครื่องเล่นเขาเรียกว่า drop tower เออ เอ ไอ มันบอกเองงี้นะ drop tower ก็ตกตึกอ่ะ ก็โดดตึกอ่ะ เออนะ หรือว่าบางคนอาจจะเล่นอาจจะเรียกว่าเป็นเครื่องเล่นดิ่งพสุธาคล้ายๆบันจี้จัมป์อย่างนี้อะนะคะเขาบอกเป็นเครื่องเล่นในสวนสนุกที่ผู้เล่นจะถูกยกขึ้นไปด้านบนแล้วปล่อยให้ตกลงมาอย่างรวดเร็วประหนึ่งว่าตกตึก แต่เป็นเครื่องเล่นนะไม่ได้โดดจริงนะคือเพลงนี้บอกก่อนนะเนื้อเพลงมันออกจะแรปแรปสไตล์น้องชอบหน่อยแต่ไม่ได้แรปขนาดนั้นแล้วก็คือคนจีนคุณก็ดูก็รู้แล้วว่านิสัยเขาละเมียดละไมเอ่อลึกซึ้งกินใจโครงกรต้องมาแล้วก็ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะหลายๆครั้งที่เราเราเริ่มรู้จักนิสัยคนจีนแล้วใช่ป่ะนะมากขึ้นนะเพลงนี้นะใครกำลังอกหักอกดอกรักคุดตุ๊ดไม่รักอะไรอย่างเงี้ยอย่ามาฟังนะคะเพราะว่ามันจะยิ่งดิ่งไม่ฟังไม่ออกเอเออนั่นแหละคือเพลงมันเนื้อหาดิ่งมากเลยอะแต่น้องออมเอามาร้องแล้วหน้ายิ้มยิ้มกับพี่เจเจคิ้วหนานั่นน่ะ <laughs> นะแต่ว่ามันดังเพราะว่าน่าจะดังใน TikTok หรือเปล่าคะเอก็ไม่ค่อยได้เข้า TikTok ใช่ไหมเพลงนี้ดังใช่ไหมเอไม่สามารถเอาเพลงมาได้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเอถ้าไม่ลืมนะเดี๋ยวเอจะปักหมุดนะคะมิวสิกวิดีโอนะคะของเพลงนี้เอาไว้ให้แล้วมันจะมีซับไทยเลยอะเดี๋ยวคุณไปฟังเนื้อหาละกันเนื้อหาแบบโอ้โหอะไรมันจะบรรยายออกมาได้แบบคือเรื่องกับโคลงกลอนคือเพลงอะเนื้อเพลงมันก็จะคล้ายๆโคลงกลอนส่วนหนึ่งใช่ป่ะอะไรอย่างนั้นน่ะโอ้โหอะไรจะพี่จีนจะขนาดนี้คะแต่ใดๆเรามาดู feedback ก่อน feedback อะไรเอ feedback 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 ละ feedback จากทางพี่สาวจีนบอกโอ้โหอหอที่คือโอ้โหน้องออมเจ๋งขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะมีแต่น้องออมคนเดียวที่ทำให้เจ๊กวงเจเจนะคะยิ้มจนเหลือแต่คิ้วหนาๆได้อย่างเดียวเพราะตาหายไปแล้วลูกตาเวลายิ้มทีหายไปเลยค่ะเหลือแต่คิ้วหนาๆที่ยังเหลืออยู่เขาบอกมีแต่น้องออมนี่แหละที่ทำให้พี่หลิงหัวเราะได้ขนาดนี้ขนาดไหนก็ขนาดที่แบบว่านะคือเอาจริงๆนะถ้าน้องออมฝึกร้องเพลงนี้แล้วไปร้องในงานแฟนมีตที่จีนนะคุณจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วจะได้ใจยิ่งเลยอ่ะแต่สงสัยจะค่าลิขสิทธิ์อะเนาะไปร้องเพลงเขาใช่ไหมเนาะก็ไม่รู้ล่ะหลายคนเข้ามาดูบอกโอ้โหน้องออมร้องเพลงนี้ได้แล้วก็ชูนิ้วโป้งให้เลยคือยอดเยี่ยมนะคะมันเป็นเพลงที่กำลังอินเทรนด์ของเขาเลยอะนะอืมถามว่ายังไงก็พอดีแต่ว่ามันมันเศร้าไม่ค่อยอยากฟังเอนะไม่ได้ว่าอกหักอะไรหรอกจิตตกนะช่วงนี้อยากฟังเพลงอะไรก็ไม่ต้องเอาความหมายไงเอนะเขาบอกสุดยอดเลยทั้งหลิงทั้งออมเหลียงเป่าเป่าเป่าเนี่ยเราได้ยินมันเยอะแล้วแต่อันนี้ศัพท์ใหม่นะเหลียงเป่าถ้าเขาพูดเหลียงเป่าเมื่อไหร่แปลว่าอะไรเอแปลว่าลูกรักทั้งสองก็คือหลิงออมนะเหลียงเป่านะคะเหลียงเป่าลูกรักทั้งสองเหลียงแปลว่าสองนะเหลียงเป่านะลูกรักทั้งสองก็คือหมายถึงหลิงออมคือยอดเยี่ยมมากคือชอบคู่นี้มากเขาบอกว่าคู่นี้อยู่ด้วยกันทีไรคือจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะเขาบอกว่า น้องออม เขาเรียกน้องออมว่าโกลเด้น โกลเด้นตัวน้อยนะ ได้ร้องเพลงนี้แบบ เออ เขาคือเขา เขาปลื้มอ่ะ เขาปลื้มนะ ภาษาจีนของน้องออมดีขึ้นเรื่อยๆ อ่า เป็นไงล่ะ จะชอบมากบอกแล้ว ชาวจีนจะชอบมากกับคนที่แบบพยายามเรียนรู้วัฒนธรรมเขาโดยเฉพาะภาษาภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อันนี้เขาพากย์เสียงเป็นพี่หลิงว่า ไม่อยากจะรู้เลยว่าภรรยาตัวเองร้องเพลงนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็หัวเราะ ก็ดูดูดู ดูคุณควางสิยิ้มจนเหลือแต่คิ้วหนาๆนะ หัวเราะอย่างมีความสุขใจ คืออยู่กับน้องออมนี่ไม่เคยว่างเว้นต่อการยิ้มเลยใช่ไหม คือเขาทึ่งอ่ะ เขาทึ่งว่าเฮ้ยร้องเพลงนี้ได้ คือถ้าสไตล์เราให้พี่หลิงร้องได้ไหม ไม่น่าได้ มันมีช่วงแรปๆหน่อยด้วย ต้องน้องออมนี่แหละ นะ อุ้ยถ้าน้องออมร้อง แต่อย่างว่ามันอาจจะติดลิขสิทธิ์อะเนาะ เพราะว่าเพลงเขากำลัง กำลังดังเลยอะที่เมืองจีนนะคะ เขาบอกสองคนนี้นะคะ พออยู่ด้วยกันแล้วแบบเคมีมันได้ เคมีมันลงตัว เออ เขาบอกว่าความหวานมักจะแฝงอยู่ในคู่นี้เสมอ คือดูทีไรมันจะมีช็อตหวานๆนะนะ อันนี้คืออะไร เขาบอกอยากดูโชว์ใหญ่ๆของทั้งคู่แล้วทำท่าสวีปขา ท่าสวีปขาคือท่าอะไรคะ เอก็งง คนนี้เขาบอกว่า โอ้โห น้องออมน่าทึ่งจริงๆ คือใช่เขาทึ่งว่าหนึ่งรู้จักเพลงทันสมัยของเขาด้วย และสองแหมคุณเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลเนอะมันเชื่อมต่อกันได้ยิ่งตอกตอกนี่มาเชื่อมวัฒนธรรมจีนมาถึงพวกเราได้ดีเยี่ยมเลย ใช่ไหมแต่ก่อนน่ะใช่ไหมถ้าแต่ก่อนยังไม่มีตอกตอกอ่ะเพลงจีนเพลงอะไรเพลงเขาบ้านเขากำลังดังเพลงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยรู้มากแต่ตอนนี้แบบยิ่งมีตอกตอกจีนนี่เข้ามาคือแบบเออนะไหนก็คือไหนมาดูอยากรู้ความหมายเนื้อเพลงกันบ้างนะคือถ้าท่านไหนขี้เกียจไปดูนะคือเพลงมันก็ฟังเพราะดีอะนะแต่ว่าเอคงเอามาเปิดไม่ได้นะมันติดลิขสิทธิ์นะคะติดลิขสิทธิ์แน่ๆเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเอแปะลิงก์ตรง YouTube เอาไว้ให้เขาพูดว่าอะไรอะเอความหมายโดยรวมเลยนะพูดประมาณว่ามีคนรักกันคู่หนึ่งใช่ป่ะอันนี้ผู้ชายร้องเอก็จะถือว่าผู้ชายเป็นฝ่ายอกหักละกันเพราะผู้ชายเป็นคนร้องเพลงนี้เขาบอกว่าเออคล้ายๆว่าผู้หญิงมาบอกเลิกเขานะคะแล้วก็ประมาณว่าหลอกหลอกช่วยเธอช่วยหลอกฉันหน่อยก็ได้ว่าเธอจริงๆเธอมีเอ่อ hidden agenda อะไรบางอย่างที่เธอต้องไปจัดการเธอก็เลยต้องมาเลิกกับฉันจริงๆเธอไม่ได้อยากเลิกกับฉันหรอกแต่เวลาการที่เธอมาบอกเลิกฉันเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันทำให้หัวฉันเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยแบบคือคล้ายๆโดดตึกอะแต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องเล่นดิ่งพระสุธานะเออแบบอุ้ยเอบอกเฮ้ยโอ้โหความหมายโคตรแรงอะเหมือนแบบเลือดออกจากหัวฉันเหมือนแบบพาฉันเหมือนเธอตอนที่เธอมาบอกเลิกฉันอะไรอย่างเงี้ยทำให้ฉันเหมือนแบบเธอเป็นคนฉุดฉันลงมาดิ่งลงมาเลยอย่างเงี้ย เพลงเขาฟังอย่างนี้แต่เนื้อหาแรงนะ จริงๆถ้าอยู่เมืองไทยต้องขึ้นเลยค่ะ สิบแปดบวก สิบแปดบวกไม่ใช่มังเอใช่ไหมเออควรอยู่ในอะไรนะความดูแลของผู้ปกครองต้องพิจารณาให้เด็กๆดูด้วย เพราะมันมีซับไทยหลาเลยล่ะ อันนี้ชื่อเพลง Jumping Machine นะคะ จาก แอล บี ไอ ใช่ไหมลี่ปี่อ่าชื่อเพลงเออชื่อวงเขาลี่ปี่ไม่รู้วงหรือชื่อคนอะลี่ปี่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ เนื้อหาเพลงเขานะ อันนี้คือสปอยให้นะเนื้อหาเฮ้ยแรงนะใช่ป่ะอยากให้หัวเลือดออกเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเพลงนี้เออจังหวะมันก็ติดหูดีลี่ปี่นะ คนร้องคือลี่ปี่อ่ะมาดูเดี๋ยวค่อยๆดูกันแป๊บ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 อยากอยากรู้มั้ยเราก็อยากรู้นะว่าน้องเออตอนนี้น้องกำลังฟังเพลงไหนเพราะว่าล่าสุดที่น้องไปให้สัมภาษณ์ในนิตยสารจีนน้องบอกมันแปลกมากเลยว่าออมตอนนี้น้องออมยังไม่มีเพลงในหัวแบบไม่ได้ฟังเพลงใหม่อะไรเลยจนตอนหลังมาบอกว่าเป็นเพลงของคุณไบร์ทอชิรวิชญ์ใช่ไหมอ่ะนะแต่อันนี้น้องเพิ่งร้องเพิ่งลิปซิงค์ในงานแพนทีนล่าสุดเองนะมาฟังกันว่าน้องน้องน้องลิปซิงค์ได้แสดงว่าน้องฟังแหละนะเออน้องเขาทันสมัยอะน้องเนี่ยน้องออมอะเขาบอกว่าขึ้นมาก็นะเนื้อหาเพลงแปลว่าลมพัดผ่านไปแล้วทิ้งไว้แค่ใบไม้ที่ร่วงหล่นอยู่บนถนนเธอก็จากไปแล้วทิ้งให้ฉันร้องไห้จนตาแดงก่ำฉันพยายามข่มตานอนหลับให้ฉันเจอเธอในฝันบ้างได้ไหมเหมือนฉันเป็นส่วนหนึ่งของแสงเหนือที่เฝ้ารออยู่อีกฝั่งของโลกที่ไกลแสนไกลตั้งแต่ที่ฉันได้สบตาเธอฉันถึงได้รู้ว่าความเหงามันทรมานแค่ไหนน่าตลกดีใช่ไหมตอนฉันลบข้อมูลเก่าๆพวกนั้นทิ้งมันรู้สึกน่ากลัวแค่ไหนเขาเห็นสิ่งที่ฉันทำอะไรลงไปหรือเปล่ามีแค่ฉันคนเดียวที่มองเธอด้วยสายตาแบบนั้นนะคะอืมฉันหลับไม่ลงเลยตั้งแต่เมื่อคืนอืมฉันหลับไม่ลงเลยตั้งแต่ตอนกลางคืนจนถึงเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้นเธอคงไม่สนหัวใจเธอคงไม่สนหัวใจที่แสนเจ็บปวดของฉันอีกต่อไปแล้วเหมือนเธอเฝ้าหาความเป็นอิสระตั้งแต่วันที่เธอได้พบกับฉัน ทำไมเธอถึงยอมแลกความสัมพันธ์ของเราเพื่อเขาง่ายๆแบบนี้ อ๋อ เธอปันใจอะเนาะ เธอคนนี้ปันใจไปให้อีกคนหนึ่ง เขาบอกทำไมยอมแลกความสัมพันธ์ง่ายๆแบบนี้เพื่อเขา หรือฉันมันไม่มีค่าอะไร การตกหลุมรักคนที่ไม่รักฉัน มันก็เหมือนการพุ่งเข้าหากำแพง หรือเพราะลึกๆข้างใน ฉันนั้นหวังว่า ถ้าหัวฉันแตกแล้วเต็มไปด้วยเลือด อาจจะทำให้เธอนึกถึงช่วงเวลาที่เธอรักฉันที่สุด โอ้โห โคตร dark เลยเพลงนี้แบบ ประมาณว่าจะดึงความสนใจอะ โดยการทำหัวตัวเองให้เลือดแตก เธอจะได้หันมานึกถึง เอ้ย เธอเคยรักฉันนะเว้ย คือเรียกร้องความสนใจจากแฟนเก่านั่นแหละ คนที่ทิ้งไป dark มาโคตร dark เนอะเพลงเขาอะ ที่รัก ความสัมพันธ์ของเรานั้นเหมือนกับเครื่องเล่น Drop Tower ก็คือเครื่องเล่นดิ่งพสุธาอันนั้นนะคะ เธอพาฉันพุ่งแล้วก็ดิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว เธอทำให้ฉันแทบเป็นบ้า กว่าจะหลุดพ้นมาได้ก็เกือบไม่รอด ท้องฟ้าไม่เคยสดใสแบบนี้มานานแล้วนะ แต่คำพูดของเธอทำให้ฉันมีฝนตกในใจ ความจริง ความจริงไรเอ เดี๋ยวนะ ความจริงมันไม่ใช่ เพราะว่าเธอไม่รักฉันแล้วใช่ไหม แค่มีเรื่องบางอย่างต้องไปจัดการ ทำไมเธอไม่พูดอะไรออกมาบ้างเลยล่ะ หรือมันเป็นเพราะว่าฉันพูดอะไรออกไปแทงใจเธอ ยอมรับเถอะว่าเธอก็ยังแคร์กันอยู่ คือยังเล้าหรือ ยังหลอกตัวเองว่าผู้หญิงที่ทิ้งไปอ่ะ จริงๆก็ยังรักยังแคร์กันอยู่ ทำไมไม่พูดออกมาล่ะ เออ ประมาณเนี้ยนะ ก็คือประมาณอาการคนเล้าหรืออ่ะ เออนะ หรือแค่โกหกฉันมาก็ได้ คืออยากได้ยินคำโกหกก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ที่บอกว่าไม่รักกันนั้นโกหก อะไรอย่างเงี้ย ที่ทิ้งกันไปคือโกหก มีเรื่องอะไรก็บอกมาเหอะนะ เขาบอก น่าตลกดีใช่ไหม แค่เห็นเธอฉันก็เจ็บจนแทบทนไม่ได้แล้ว จะให้ฉันยอมรับเรื่องไร้สาระอย่างนี้ได้ยังไง หรือว่าฉันดูไม่มีค่าอะไร การตกหลุมรักคนที่ไม่รักฉัน มันก็เหมือนการพุ่งเข้าหากำแพง หรือเพราะลึกๆข้างใน ฉันอาจจะหวังว่า ถ้าหัวฉันแตกแล้วเต็มไปด้วยเลือด มันอาจจะทำให้เธอนึกถึงช่วงเวลาที่เธอรักฉันที่สุด ที่รัก ความสัมพันธ์ของเรานั้นเหมือนกับเครื่องเล่น Drop Tower เธอพาฉันพุ่งแล้วก็ดิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว เธอทำให้ฉันแทบเป็นบ้า กว่าจะหลุดพ้นมาได้ก็เกือบไม่รอด ท้องฟ้าไม่เคยสดใสแบบนี้มานานแล้วนะ แต่คำพูดของเธอทำให้ฉันมีฝนตกในใจ ความจริงมันไม่ใช่เพราะว่าเธอไม่รักฉัน แค่มีเรื่องบางอย่างต้องไปจัดการ ทำไมเธอไม่พูดอะไรออกมาบ้างเลยล่ะ หรือมันเป็นเพราะว่าฉันพูดอะไรออกไปแทงใจเธอ ยอมรับมาเถอะว่าเธอก็ยังแคร์กันอยู่ หรือแค่โกหกฉันมาก็ได้ เออ ก็คืออาการของคนที่โดนบอกเลิก แล้วก็ยังจะเร้าหรือให้เขากลับมาบอกว่ามันมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ไม่ใช่ว่าไม่รักกันนะคะ แต่ว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่ต้องไปจัดการก็แค่บอกมานะ หรือว่าฉันหวังลึกๆว่าถ้าเลือดฉันในหัวแตกออกมาอาจจะทำให้เธอนึกถึงตอนที่เธอเคยรักฉันที่สุดก็ได้ ก็คือทำให้เธอได้ได้สติแบบประมาณว่าดึงความสนใจอะค่ะท่านผู้ชมอย่าไปทำนะคะ เพลง dark เนอะ ไอว่า เอ่อ เอวา dark เอวา dark คือฟังผ่านๆก็เพราะดีแต่ความหมาย dark dark มากนะ แต่ว่าคุณรู้ป่ะ เพลงนี้จาก Sony Music นะ ประเทศจีนเลยนะ จากค่าย ค่าย Sony Music นะคะ เอ่อ เพิ่งเอามาลง YouTube ในวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมาเดือนสาม ยอดคนดูปาเข้าไป ยี่สิบห้า ล้านวิวค่ะ สุดยอดก็คือเพลงฮิตอะเนาะ แล้วน้องออมเอามาร้องอะคุณ แต่ใดๆ เนื้อหาในเพลงไม่เกี่ยวกับน้องออม คิดว่าน้องออมรู้เนื้อหาเพลงไหม อาจจะรู้นะ อาจจะรู้นะ เพราะว่าน้องเขาน่าจะฝึกท่อนลิปซิงค์นี้ออกมา แล้วก็มาร้องได้ เนี่ย ดูคอมเมนต์บอกว่า ตอนนี้ในไทยเพลงนี้ไวรัลหนักมาก ใช่ไหม เออ เขาบอก คือคนไทยชอบนะ เพลงจีนเพลงเนี้ย บอกว่าไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างเนี้ยนะ บอกหลายคนเพราะถึงแม้จะฟังไม่ออกใช่ เพลงเนี้ยบางทีมันเป็นภาษาสากลเราฟังแค่ทำนองหรืออะไรอย่างเนี้ย โห แต่พอดูเนื้อหา พอไปรู้ความหมายเนื้อหาคือดิ่งสุดๆ สมชื่อเลยค่ะ ดิ่งพสุธา เครื่องเล่นดิ่งพสุธา อันนี้ โอ้โห คุณเอ้ย คนจีนมาเขียน ไหนดูซิ เอว่าคนไต้หวันหรือคนอะไรไม่รู้นะ หรืออาจจะคนฮ่องกงก็ได้นะ เพราะเขาใช้จีนเต็ม เขาบอกว่าอย่างนี้นะ นักแต่งเพลงใช้สมอง นักร้องใช้หัวใจ คนฟังใช้อารมณ์ และผู้คนที่เปี่ยมไปด้วยเรื่องราวต่างหลั่งน้ำตา ฉันไม่ได้กลัวว่าดนตรีจะไพเราะเกินไป แต่ฉันกลัวว่าเนื้อเพลงจะกินใจฉัน ฉันขอให้คุณอยู่หน้าจอมีแสงสว่างในยามมืดมิด มีร่มในยามฝนตก และมีชีวิตที่ปลอดภัย โอ้โห คนกดไลค์คอมเมนต์นี้ไป เก้าร้อยยี่ ยี่สิบเก้า ไลค์อะ นักเพลง นักแต่งเพลงใช้สมอง คนร้องใช้หัวใจ คนฟังใช้อารมณ์ แล้วก็มาตบท้ายที่ขอให้ทุกคนอะ ประมาณว่ามี มีที่พึ่งพิงนะ นะ ก็คือยามฝนตกก็ขอให้มีร่มนะ ในยามที่มืดมิด หน้าจอคอม หน้าจอมือถือก็ยังมีแสงสว่าง คือขอให้ทุกคนแบบ อืม จริงเหรอ เขาบอกว่า เขาบอกเพลงตัวอย่าง อันนี้คนจีนบอกคุยกันนะ เพลงตัวอย่างมาจากพี่ฟาง แนวร้องมาจากเจโช ส่วนคนที่ฟังเพลงเหล่านี้ก็กำลังมองหาอาหารทดแทนอยู่ ก็คือพวกเจโชอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เขาไม่ค่อยมีผลงานแล้วมั้งคะ ใช่ไหม ก็เลยนะ อารมณ์มันได้ฟีลเหมือนประมาณเจโชอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนะ ก็กำลังมองหาอาหารทดแทน ก็คืออะไรที่มาทดแทนเจโชอย่างนี้นะ อืม เออ เป็นเพลงที่เพราะนะ แต่ไม่รู้น้องออมจะรู้ความหมายป่ะนะ เศร้ามาก อืม คนจีนก็เข้ามาเขียนเยอะนะ ทั้ง ทั้งจีน อืม อ่ะ บางคนก็อย่างนี้นะ เนื้อเพลงบางท่อนในเพลงนี้ก็โอเคอยู่ แต่ส่วนใหญ่ให้ความรู้สึกเหมือนเขียนในระดับนักเรียนมัธยมต้น นะ คือ คือถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยเขาจะไม่ ไม่ ไม่ดิ่งขนาดนี้มั้ง แต่ อุ๊ย เอว่า ตอนนี้ทุกคนนะ จิตตกกันง่ายอะค่ะ เออ อืม หลายคนก็ชอบเพลงนี้เนาะ เขาบอกดีใจนะคะ สำหรับคนที่กำลังอ่านข้อความนี้อยู่ อันนี้เป็นคอมเมนต์นะ หากใครกำลังประสบปัญหา โปรดจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และอย่ายอมแพ้ ขอให้ยิ้มได้ในทุกวัน ขอให้เข้มแข็งและต่อสู้เพื่อความฝัน ใช่ นะคะ อย่าไปดิ่งมากนะ คนอกหักอะไรอย่างนี้ อย่าไป รู้ความหมายอะไรมากก็ข้ามไปเลยนะ เพลงมันก็เพราะดีนะ แต่ใครที่ดิ่งอยู่แล้วนี่ดิ่งเอาง่ายๆเลยนะ มีแต่คนบอกขอให้คนที่แบบมาเห็นคอมเมนต์นี้จะมีสุขภาพแข็งแรงโชคดีผ่านพ้นความเจ็บปวดในอดีตไปได้ ขอให้งดงามยิ่งขึ้น นำพรมาสู่คนรอบข้าง หวังว่าฉันจะช่วยคุณได้ ใช่ เพลงนี้ฟังแล้วดิ่ง ก็เลยแต่ละคนเลยต้องมาอวยพรนะคุณ นี่คือคอมเมนต์เอเลือกอ่านเฉพาะของคนจีนนะ เขาบอก เออ เขาบอก อันนี้เขียนดี สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในความรัก คือการไม่ยอมปล่อยมือ แต่กลับหวังให้คนจดจำ แม้ในยามที่หัวใจกำลังแตกสลาย เพลงนี้เปลี่ยนความอกหักให้กลายเป็นแสงออโรรา สวยงามพอให้คนทั้งโลกได้เห็น แต่ไม่อาจส่องประกายด้านหลังของคนที่หันหลังให้อีกต่อไป คือ ถ้าเขาจะไปก็คือไป ไม่ต้องไปเร้าหรือ เขาไม่หันมามองหรอก เออ ก็จริง นะคะ เดี๋ยวมันอยากจะหันกลับมามอง มันหันกลับมามองเองค่ะ นะ ไม่ต้องไปเร้าหรือ โอเคป่ะ ไม่ต้องดิ่ง ข้างหน้ายังมีดอกไม้ให้ตามเก็บอีกเยอะแยะนะคะ ไม่ต้องไปหวังจะเก็บดอกไม้ ดอกเก่า เอพูดอะไรอ่ะ เออ มองไปข้างหน้าคุณนะคะ อืม ไม่ต้องไปดิ่งมาก ฉันจะไม่ดิ่งจนกระทั่งเอมาเน้นว่าดิ่งแหละนะ เออ ไหน เขาบอกตอนฟังเพลงนี้ครั้งแรก อันนี้คนจีนนะ ไม่เข้าใจความหมายเนื้อเพลงเลย ใช่ เพลงนี้มันต้อง คุณต้องค่อยๆคิดตามนะว่าเขาต้องการสื่ออะไร เขาบอกว่านึกว่าเป็นเพลงล้างสมองซะอีก คนที่ไม่เข้าใจเนื้อเพลงก็มีความสุขดี แต่พอนึกถึงประสบการณ์ของตัวเองแล้วมันกินใจจริงๆค่ะ ตอนแรกโดนทำนองเพลงล้างสมองไปเยอะมาก แต่พอฟังเนื้อเพลงไปเรื่อยๆก็ยิ่งเศร้าเข้าไปอีก เข้าใจความรู้สึกแล้ว ก็คือคนที่มีประสบการณ์ดิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งดิ่ง อย่าไปฟัง อย่าไปอะไรมากนะ คือฟังโดยไม่รู้ความหมายเพราะดี แต่พอรู้ความหมายแล้วดิ่งโคตรนะคะ แล้วถามว่ามันใช่ทุกตรงไหมที่เขาบอก ใช่ นะ โมเมนต์ที่คนที่ถูกทิ้งไปหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะ อยากจะเล่าหรือหาเหตุผลอะไรก็ได้ ไม่ใช่ว่าเธอไม่รักฉันนะที่เธอทิ้งฉันไป เธอต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างใช่ไหมล่ะ แต่เหตุผลนั้นคือไม่ใช่ไม่รักกัน อะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่าแบบ เออ หลอกตัวเองหรืออะไรไปนะ ใช่ไหม จนกระทั่งแบบเขา เขาสามารถกลั่นกรองออกมาได้ขนาดที่ว่า ฉันอยากจะให้เลือดออกจากหัวเพื่อที่จะให้เธออะกลับมาสนใจแล้วก็ลองนึกถึงช่วงเวลาที่เธอรักฉันที่สุดไง เธอเคยแคร์ฉันที่สุดนี่ ถ้าฉันเจ็บขนาดเลือดออกจากหัว คนที่เคยรักฉันคนนั้นของเธอ คนที่เคยเป็นเธอคนนั้นน่ะ เธอจะต้องหันกลับมาสนใจฉันเซ อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อย่าไปทำนะ ทำอะไรเอ เออ นั่นน่ะ เขาก็แค่เปรียบเปรยนะ คนนั้นก็เขียนดีนะ เขาบอกว่า คือฟังเพลงแต่ทำนองมันก็เพราะดี แต่อย่าให้รู้ความหมายนะ โอ้โห ยิ่งดิ่งเข้าไปอีก <chuckles> โอ้ อันนี้พูดถูก เขาบอก การแสดงออกทางอารมณ์บนเพลงแบบนี้มันน่าเศร้าจริงๆ ต้องอกหักขนาดไหนนะ ถึงจะแต่งเพลงได้เศร้าขนาดนี้ โอ้ย อกเดาะจริงๆเลยค่ะ เออ ไหน คือใช่ ถ้ายังไม่ฟัง ยังไม่รู้เนื้อหาเพลงนี่ก็ เอ้ย เพราะดี แต่พอรู้ความหมายคือพอเลย เออ ไม่เอานะ ชีวิตนี้ยังอีกยาวไกลค่ะทุกคน นะ ไม่ต้องไปคิดอะไรไป ก็ไปก็ไป เออ จะไปทำยังไงเขาก็ คุณจะส่องแสงสว่างยังไง เขาก็หันหลังให้คุณแล้ว เขามองไม่เห็นหรอก นะ ไม่ต้องไปพยายามส่องแสงสว่างทำตัวให้เขาสนใจไม่ต้อง นะคะ เรามีคุณค่ามากกว่านั้นค่ะ อืม คนเวียดนามเข้ามาฟังเยอะนะคุณ อืม ดิ่งเนาะ ดิ่งพสุธา เครื่องเล่นดิ่งพสุธาค่ะ เออ จริง เขาบอก เพลง เพลงจีนมักจะมีแบบ <tsk> มักจะมีอะไรที่พิเศษอะ เออ เขา เขาจะเปรียบเปรยอะไรออกมาได้ตรงใจเราอย่างที่บางครั้งความรู้สึกเราอะ เราพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ แต่คนจีน พี่จีนทำได้ค่ะ ก็คือเขาเป็นคนละเมียดนั่นแหละนะ เอาเป็นว่า โอ้โฮ ถ้าน้องออมสามารถเอาเพลงนี้ไปร้องได้ในงานแฟนมีตนี่คือแบบ นะ คือจะได้ใจแม่จีนเยอะมากเลย แต่แบบ เออ โอ้โห แต่เอาเพลงอื่นก็ได้มั้งนะ มันเศร้าเกิน แล้วมันไม่เข้ากับบริบทของน้องออมค่ะ น้องออมไม่ใช่โหมดเศร้าอย่างนี้ <laughs> แต่มันมีแรปหน่อยๆด้วยไง เหมือนที่น้องออมชอบแรปหน่อยๆใช่ไหม เร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มาจบท้ายด้วยคอมเมนต์นี้นะ ดนตรีที่ดีก็เหมือนภาพวาด ถ่ายทอดอารมณ์ได้โดยไม่ต้องมีคำ บทเพลงนี้ก็เช่นเดียวกัน เงียบงันแต่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดเข้าถึงจิตวิญญาณ อื้อหือ นะ บางคนบอกเข้ามาฟังทุกวัน อย่าให้ได้แปลเชียวคุณ <laughs> อ่ะนะ คิดเห็นกันยังไงไปฟังแล้ว เป็นยังไงก็มาร่วมแชร์โมเมนต์ก็ได้นะ ใดๆไม่ต้องไปดิ่งขนาดนั้นค่ะ นะคะ ชีวิตยังมีอะไรให้ค้นพบอีกเยอะแยะมากมาย โอเคเนาะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ